นะครับวันนี้ สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ครูกุ๊กพาเที่ยว EP 17 นะครับก็มาอยู่กันที่สถานี กาญจนบุรีนะครับเป็นสถานีรถไฟวันนี้เดี๋ยวครูกุ๊กจะพาขึ้นรถไฟไปเที่ยวที่ถ้ำกระแซนะครับ เดี๋ยว เรารอรถไฟวันนี้เราได้ซื้อตั๋วไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ราคา 12 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเพื่อรอรถไฟนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นจุดบริการตั๋วนะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนเป็นช่วงของโควิดนะครับ แล้วค่อยยื่น ตั๋วให้กับเจ้าหน้าที่ และเดินเข้าไปด้านในครับ
นี่ก็คือราคาตั๋วนะครับของการเดินทางไปถ้ำกระแซนะครับก็ 12 บาทนะครับก็ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ นี้เราก็เดินทางในเวลา 10:30 น.นะครับ ก็จะเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับในการไปถึงถ้ำกระแส เดี๋ยวเรารอรถไฟแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนที่รถไฟมานะครับ
ระหว่างรอนะครับเราก็ มาถ่ายภาพบริเวณป้ายของสถานีนะครับ จุดนี้เป็นทางรถไฟที่จะวิ่งมาจาก กรุงเทพนะครับธนบุรี มาถึงสถานีประมาณ 10:30 น.
ครับตอนนี้เราได้มาเข้ามาด้านในนะครับตอนนี้เราก็กำลัง รอรถไฟนะครับอันนี้ด้านหลังผมก็คือป้ายสถานีนะครับ แล้วก็ รถไฟก็จะ มาตามเส้นทางนี้มาจาก ธนบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ ถ้ำกระแซนะครับวันนี้เดี๋ยวครูกุ๊กพาเที่ยวจะ พาขึ้นรถไฟนะครับเดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศของ วิวทิวทัศน์ของจังหวัดกาญจนบุรีอย่างสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรารอรถไฟแล้วก็ ขึ้นรถไฟพร้อมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็เดินสำรวจ สถานี ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มีจุดรอนักท่องเที่ยว สำรวจแผนผัง สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เราก็เดินชม ตัวสถานี จุดจำหน่ายตั๋ว มีชานชาลาสองฝั่ง และมีรถไฟที่จอดรอ นักท่องเที่ยว
ที่ต่อไปก็จะไปที่วังเย็นนะครับ ตามป้าย สถานีที่ผ่านมาก็เป็นท่าเรือน้อยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของ สถานีรถไฟ จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ ที่เราเดินทาง ครับตอนนี้รถไฟก็ได้ มาถึงสถานี กาญจนบุรีแล้วนะครับ นี้เดี๋ยวเราก็ รอขึ้นรถไฟครับดูที่ว่าคนจะเยอะขนาดไหนครับ มาจากกรุงเทพนะครับสถานี คนก็ค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเราจะ ไปนั่งบนรถไฟกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปเดิน หาที่นั่งกันเลยนะครับ วันนี้โบกี้รถไฟมีประมาณ5โบกี้นะครับ ด้านหลังสุดก็จะเป็นที่ของพระสงฆ์นะครับเราเดินไปด้านหน้า มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายนะครับ มาจากกรุงเทพมหานครต่างจังหวัด เราก็หาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับ มีอย่างเพียงพอ
นี่ครับรถไฟก็ได้ ออกเดินทาง จากสถานีกาญจนบุรีนะครับไป ที่ น้ำตกนะครับเราจะแวะ เที่ยวที่ สะพานมรณะกับ ถ้ำกระแซ ก็เป็นวิว ธรรมชาติ ฝั่งนี้นะครับแต่ ตอนนี้เราก็ ถ่าย รถไฟกำลังเคลื่อนครับเคลื่อนตัว ภายในครับ ผู้โดยสารนี่ก็ มีค่อนข้างเยอะนะครับ เดินทางไปเที่ยวกัน
ตอนนี้รถไฟ ได้วิ่ง ผ่าน บ้านช่องต่างๆมีธรรมชาติ ผ่าน หมู่บ้าน ถนนใหญ่ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้า ไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นสะพานประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่2เดี๋ยวเราจะ ชมบรรยากาศของแม่น้ำแควใหญ่ กันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ มาถึง สถานีสะพานข้ามแม่น้ำแคว เดี๋ยวเราจะ ข้าม ชมทางรถไฟ สะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานแห่งประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่2นักท่องเที่ยวก็ สามารถลงมา ท่องเที่ยวกันได้นะครับ ก่อนที่ จะ เดินทางกันต่อนะครับ
อ๋อตอนนี้รถไฟก็กำลัง ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายช่วงที่ รถไฟกำลังข้ามสะพานนะครับ นี่เป็นสะพานประวัติศาสตร์นะครับ สร้างโดยเชลยศึก นะครับ ที่เกณฑ์มาจากต่างชาตินะครับเป็นแสนแสนคนนะครับ ก็มาเสียชีวิต ที่นี่นะครับ นี่เราก็ได้ เนี่ยนักท่องเที่ยว ที่สะพานนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลย นั่นก็คือแม่น้ำแควใหญ่นะครับ นี่คือสะพานที่สร้างเป็นเหล็กแล้วนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นไม้นะครับ นี่เราก็ข้าม สะพานไปอย่างช้าๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น วัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็เพิ่งก่อสร้างนะครับ นี่รถไฟก็ เบรก มีคน น่าจะยืนที่เส้นนะครับล้ำเส้น ท่องเที่ยวก็มา ถ่ายภาพกันนะครับวิวสวยงาม เป็นวัด วัดจีนะครับวัดเจ้าแม่กวนอิม ก็จะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแคว ไปสถานีต่อไป บรรยากาศก็ค่อนข้างจะลมเย็นนะครับ นี่วันหยุดกุ๊กก็พาเที่ยว นะครับพามานั่งรถไฟเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศซึ่ง ความสนุกสนานนะครับเพลิดเพลินและได้รับลม ก็เหมือนกับ คำที่ว่าถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างตอนนี้เราก็กำลัง ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางต่อไปอีกประมาณ 3-4 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
สถานีที่จะ ผ่านของรถไฟนะครับ ก็จะมีสถานีวังเย็น สถานีบ้านเก่า สถานีท่ากิเลน และ ถึงถ้ำกระแซนะครับ จะวิ่งต่อไปไปถึงวังโพ เกาะมหามงคล และสถานีสุดท้ายก็จะเป็นสถานีน้ำตก ตอนนี้เรา กำลังผ่านโรงเรียนนาการนะครับ เมื่อกี้ผ่านวัดนาการ เส้นทางก็ใกล้จะถึงถ้ำกระแซ อีกไม่นานแล้วนะครับ นั่งรถไฟประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็เจอรถไฟลากสิ่งของนะครับ จอดอยู่ที่สถานี ท่ากิเลนนะครับ อีกสถานีหนึ่งก็จะเป็น สถานีถ้ำกระแซนะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางรถไฟสายมรณะแล้วครับ อีก 5 นาทีก็ถึงถ้ำกระแซนะครับ เดี๋ยวชมวิวกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้รถไฟก็วิ่งอย่างช้าๆนะครับ จะผ่าน หุบเหว และ ชมแม่น้ำแคว มีรีสอร์ทอยู่บริเวณด้านล่าง แพพัก ต่างๆ นักท่องเที่ยวก็นิยม มาพักผ่อน ช่วงวันหยุด อย่างมากมาย รถไฟของเราก็ วิ่ง อย่างช้าๆ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายภาพ บนรถไฟ มีความตื่นเต้น และมีความสวยงาม มองอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หน้าผาหิน ซึ่ง เชลยศึก ชาวต่างชาติเป็นแสนๆคน ได้ทำการสร้างขึ้นมาและเสียชีวิตอย่างมากมาย นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพบริเวณนี้ เป็นจุดยอดนิยมนะครับ ตอนนี้เรามาถึงถ้ำกระแซแล้วเดี๋ยวเราจะลง ด้านขวามือเนี่ยครับถ้ำกระแซเป็น ที่พักของเชลยศึกสมัยสงครามโลกนะครับ อีกสักครู่หนึ่ง เราก็จะ ลง จากรถไฟ เพื่อมาเที่ยวที่ถ้ำกระแซกันต่อไปนะครับ เราก็มาถึงสถานีถ้ำกระแซครับ เราก็ลงรถจากรถไฟ เสร็จแล้วเราจะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะไปถ่ายภาพบริเวณป้าย ของถ้ำกระแซ รถไฟกำลังจะ เดินทางไปสถานีน้ำตกต่อนะครับ นักท่องเที่ยวก็ ถ่ายภาพกัน เป็นที่ระลึก ก่อนที่รถไฟจะออกไปที่สถานีน้ำตกครับ นี่เป็นป้ายถ้ำกระแซ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะพา ไปเที่ยวถ้ำกระแซนะครับ นี่ก็มีเด็กนะครับขายดอกไม้ธูปเทียนครับ เข้าไปที่ถ้ำ นะครับ ไปถัง ข้างล่างก็มีร้านอาหาร อันนี้เป็น เราเดินไปตามทางรถไฟครับ ก็ไปถ่ายรูป นี่คือวิว ทิวทัศน์ของแม่น้ำแควครับ บนสะพาน บรรยากาศก็เย็น มันก็ ดู ผมถามว่า
ก็จะพาเข้าไป นี่ก็โควิด จะต้อง สวมหน้ากากอนามัย ก่อนเข้าไปไหว้พระ เดี๋ยวเรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์หลวงพ่อ อยู่ในถ้ำกระแซนะครับ บริเวณในถ้ำก็กว้างขวาง นักท่องเที่ยวมาสักการะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ในถ้ำแห่งนี้ ครูกุ๊กจะพา เข้าไปชมถ้ำ ด้านในนะครับ ถ้ำกระแซ ทางเข้า ไม่ค่อยลึกมากนะครับ เป็นถ้ำที่สั้นๆ สมัยก่อนเป็นที่พักของเชลยศึกสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนที่เชลยศึก มาสร้าง สะพานมรณะ แห่งนี้นะครับ ถ้ำนี้เป็น ถ้ำที่เชลยศึก เคย เป็นที่พักมาก่อนนะครับ บริเวณในถ้ำ จะมีพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้กันเป็นจุดๆนะครับ ก็สั้นแค่นี้เองครับ ไม่ลึกมากก็มาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวครูกุ๊กจะพา มาเที่ยว ชมทางรถไฟสายมรณะครับทางรถสายนี้สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรและกรรมกรชาวเอเชีย ที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้างเพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์นะครับ ผ่านประเทศพม่า ปัจจุบันเส้นทางสายนี้ไปสุดปลายทางที่บ้านท่าเสา หรือสถานีน้ำตกระยะทางจากสถานีกาญจนบุรีถึงสถานีน้ำตกเป็นระยะทาง 77 กิโลเมตร นับว่าหนึ่งไม้หมอน หนุนรางรถไฟที่มีไม่เท่าจำนวนผู้เชลยศึก ที่ถูกเกณฑ์มาสร้างทางรถไฟสายนี้นะครับ ก็ตายไปเท่านั้น นี่คือคำเล่าขานถึงเส้นทาง รถไฟสายประวัติศาสตร์ไทยพม่านะครับ ระยะทาง กว่า 415 กิโลเมตรนะครับ นี่คือความหฤโหดทารุณและความยากลำบากของเชลยศึกที่ได้รับจนขนานนามว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะ ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดเส้นทางสายนี้นะครับธนบุรีน้ำตกทุกวันนะครับ และจัดรถไฟ ขบวนพิเศษสายกรุงเทพน้ำตกทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับนักท่องเที่ยว คือช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแคว และช่วงของ สะพานมรณะแห่งนี้นะครับ อันนี้วิวทิวทัศน์แม่น้ำนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันค่อนข้างมากนะครับเวลาเดินเราก็ต้องระมัดระวัง อย่างมากเพราะว่ามันเป็นเหวนะครับ ตกลงไปก็ อาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ถ้ำกระแซก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาชมกัน อย่างไม่ขาดสายนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาสุด ทางรถไฟสายมรณะนะครับ เดี๋ยวครูกุ๊ก จะพา ชมบรรยากาศ ธรรมชาติ ของที่นี่นะครับ นี้คือทำจากภูเขา โดย เชลยศึก ชาวสัมพันธมิตร ที่เกณฑ์มา จากประเทศต่างๆมีจำนวนหลายแสนคน ก็มาล้มตาย ที่สะพานแห่งนี้ด้วยโรคร้าย ทั้งการทรมาน ทุกอย่าง อดข้าว และทำงานหนัก หามรุ่งหามค่ำ จนร่างกายซูบผอมทั้งโรคอหิวาตกโรค ซึ่งฆ่าชีวิต เชลยศึกเป็นแบบใบไม้ร่วง ซึ่งในช่วงงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ของทุกปี ครับ ใครว่างสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่เราจะหยุดแค่นี้เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางต้นสายนะครับ
ได้หยุดอยู่ บริเวณปลายทางของ สะพาน สายมรณะนะครับ ก็มีความสวยงามมีความร่มรื่นแล้วก็เป็นที่ทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่เรา สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่ ต้นสายนะครับ แล้วก็ ปิดคลิปกันนะครับ นี่เราก็พามาชม ร้านของฝากต่างๆครับที่ถ้ำกระแซนะครับจะมีร้าน ค้ามากมาย มีของที่ระลึกนะครับ
มีผ้าฝ้ายมีดูก่อนได้ค่ะชุดเด็กผ้าเด็กมีไซส์นะคะ
เสื้อผ้า
ดูก่อนได้นะคะ
มีอาหารมีเห็ดไม่ใช่หน่อไม้ ครับ อันนี้ก็มีมัน ก็มาเดินชมได้นะครับลาก่อนกลับบ้าน ร้านค้าก็มี ค่อนข้างเยอะนะครับ
แวะทานอาหารได้นะครับ น้องครับอาหารอยู่ด้านหน้านะครับกาแฟโบราณนะครับเอาอยู่นะครับ น้องครับ กาแฟเย็นชาเย็นตรงนี้นะครับแวะทานได้นะครับ
ร้านกาแฟ
คุณน้องครับ
มีโมบาย มีร้านขายภาพ
ถ่ายรูปได้นะครับ หลานชายครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นภาพวาดผลงานของคุณอนันต์นะครับถ่ายรูปได้นะครับถ่ายลงเฟซได้
ครับ เป็นภาพวาด
เอาไปลงช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 9 ได้หมดเลยนะครับ ช่องกี่ก็ได้นะครับ
<laughs>
ทางรถแดงอยู่ด้านหน้านะครับอาหารตามสั่งด้านหน้านี้นะครับ
เป็นพระปักคำนะครับ ภาพวาด
มีร่มให้เช่านะครับ20 บาทนะครับ ด้านหน้าแดดร้อนนะครับ
เป็นงานศิลปะ ที่มีความสวยงาม
รถไฟกลับมาอีกบ่ายโมงครึ่งนะบ่ายโมงครึ่งนะครับซื้อตั๋วบนรถไฟได้เลยนะครับ Ticket on the train นะครับ
มีสิงโตนะครับ ก็วาดบนพื้นสีดำ
ห้องน้ำด้านนี้นะครับกาแฟเย็นชาเย็นตรงนี้นะครับ
ก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ลองมา
เอาเบา
สอบถามได้นะครับก็อันนี้ก็ 2,000 นะ บนผ้าสีดำ มาชมกันได้ จะมีพระเครื่องมี
กาแฟเย็นชาเย็นตรงนี้นะครับคุณน้องนะครับไปซื้อทานได้นะครับ
สายสิญจน์นะ เสื้อตัวละ100นะครับ
ร้อยค่ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เนี่ยค่ะ100ตะกร้านะคะ100นะคะ
เสื้อก็ราคา100 บาทนะครับใครสนใจมาซื้อได้ที่ถ้ำกระแซนะครับ ร้านค้า มากมายนะครับ มีเสื้อผ้า เป็นมัดย้อมนะครับเป็นมัดย้อม
ได้ครับตัวร้อยไปแหละ
ตัวละ100เดียว มากันได้ครับที่ถ้ำกระแซ นี่ครับสวยๆทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ว่าไงส้มหยุด
มาเลือกกันได้
เด็กชายส้มหยุด
แล้วก็มาเที่ยวนะครับจังหวัดกาญจนบุรี กันเยอะๆนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ มีหลายแห่งนะครับเข้ามา เที่ยวกัน ซื้อของมาชมบรรยากาศธรรมชาติ ชมผู้คน วัฒนธรรม อันนี้ก็ครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับครูกุ๊กพาเที่ยว EP 17 ก็ พานั่งรถไฟมาเที่ยวที่ถ้ำกระแซนะครับ แล้วก็เดินชมทางรถไฟสายมรณะนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมขอกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ ถ้าวันนี้ครูกุ๊กก็ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวครูจะ นั่งรถกลับนะครับ โดยคุณพ่อมารับนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า กุ๊กจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ นั่งรถกลับนะครับ โดยคุณพ่อมารับนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ปุ๊กจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย